ตุ้ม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 
ฉันอยู่บ้านกลางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวฉันไปเปิดบ้านเชื่อมให้ก่อน
เสียงเพี้ยน อยู่ข้างๆไม่หยุดมันไม่อยู่มัน
แม่ง
ตุ้ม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 
เบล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 
ตุ้ม ตุ้ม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  ปวดบ้านกลางยังฮัลโหล เฮ้ย ตุ้ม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  ตุ้ม อย่าไล่ฉันสิ ฉันมี
<laughs> มันบอกว่าเอาคนเก่งก่อนไง
โอ้ย
อะอะอะ
เมื่อกี้วิ่งอย่างเร็วเลยพ้องตายโอ้
เดี๋ยวมันเอาใครวะ
โน่ วิ่งอย่างเร็วเลยเฮ้ย เหี้ย วิ่งเร็วชิบหายเลย ตื้อตุ้มตุ้มตุ้ม ตื้อ ตื้อตุ้มตุ้มตุ้ม ตื้อ โอ้ยเยี่ยเยี่ยวิ่งเร็วจังวะ ตื้อตุ้มตุ้มตุ้ม ตื้อ ตื้อตุ้มตุ้มตุ้ม ตื้อ
อะไรวะตรงนี้มีเออตรงนู้นไม่มีอีก
ตื้อตุ้ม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  ดักนู่น อยู่ไหนวะ
สวย
เออ เฮ้ยเราเราไม่ต้องการบวกสิเราต้องอย่าลืมสิ
เฮ้ยทำไมมันตามฉันวะ
ภารกิจ ภารกิจเราคืออะไรเฮ้ย
อุ้ยโดนด้วย อ่ะเฮ้อ
เดี๋ยวไปจุดบ้านกลางดีกว่า
เอาพังด้วยวะ
ไอ้ตะปูเป้ถูก เตอตุ้ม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 
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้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 เจ็บ
ตุ้ม
โอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งโคตรเร็วเลย
อืมวิ่งคนเร็วเลย
โอ้โอ้โดนด้วยโอ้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 โดนด้วยโดนด้วยเออเฮ้ยวิ่งดิ
สวัสดีเฮ้ย
อ่ะเฮ้ยจะตายแล้ว ไอติมช่วยด้วย
ยามีไม่ใช่เหรอ
เออเฮ้ยเฮ้ยเออไล่ตบกับผีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยเสียงเกมไม่น่ากลัวจังวะ
อะไรแตกเยอะโน่ ใครลากมานี่เฮ้ย
เออ ช่วยผีผีมาผีมาช่วยด้วยช่วยด้วย
ปิดประตู
อีกทีเดียวตายแล้ว โอ้ยผีมันยังตามฉันอยู่เลยน่ะ
อืม
อ้าวเฉยผียืนอยู่ข้างหน้าฉันทำไมฉันไม่รู้ตัว
อะไรแตก อืม น้ำ
โอ้ยตาย
ไม่เป็นเลยไม่เป็น
อะไรวะ
โอ้ชะนี อืมปวดตูดอ่ะ
<laughs> ตามเขาเลยตามเขาไปเลย
อุ้ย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  เร็วขึ้นเร็วขึ้น
มันอ้อมมาข้างหลังนะเว้ย มันอยู่ข้างแกอะ
มันอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างข้างแก <laughs> อ๋อเก้าเก้าแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมหายตัววะ เอ้าศพใครวะนี่
เอาวิญญาณหน่อยเอาวิญญาณหน่อยเอาวิญญาณหน่อยวิญญาณผมอะ
ตึงตึงตึง ตึง มันคนไทยไม่ใช่เหรอวะถ้าจำไม่ผิด ตึงตุ้ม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 มันก็เขียน
I don't know
จี เอช อยู่ข้างหลังฮัลโหล
ใช่เหรอ
มึงไปตาดูบ้างดิเฮ้ย
แม่งมาอีกแล้วโอ้โห รักกันดีเหลือเกิน
ตื้อตุ้มตุ้มตุ้ม
อ๋อที เอช อีกคนนึงไม่รู้
ตุ้ม ตุ้ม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  เดี๋ยวเอาพันพันก่อนเพื่อนพันก่อน เฟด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 
บ้านกลางเท่าไหร่แล้วอะตอนแกสวดล่าสุด
ตอนนี้เจ็ดสิบ เฮ้ยไปตกตรงอื่นบ้างเอ้ย
เฮ้ยขอสวดบ้างเฮ้ยยังไม่ได้สวดเลยเฮ้ย
เก้าสอง มาพิมพ์พร้อมกันด้วย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าเก้าปิดปิดก่อนโอเค
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอเคเหลือต้นไฟอีกอันเดียว
ตุ้ม ต้นไฟเหรอ
มันไฟกับผีอยู่ตรงกลางเนี่ยติม
โอ้ยอย่ารีบดิเฮ้ยของก็ยังไม่มีเลย เจอแต่ของหนีนี่ไม่เจอของบวก
ครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ยเพื่อนมึงกล้าขโมยน้ำกู
ครึ่งหนึ่งแล้ว เพื่อนจุกอยู่เพื่อนก็ต้องเอาน้ำดิ
ไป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  เดี๋ยวพันให้เดี๋ยวเป็นสาย support เอง
พันไปเลยพันไปเลยอันนี้ใกล้เสร็จละ
โก
แกไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวฉันไปบ้านกลางเองอ้าว เออเดี๋ยวฉันไปบ้านกลางเอง
ได้ได้ได้ Let's go นี่โคตรพร้อม อ้าวโดนตี ไม่นะ ฉันโดนทำร้ายนะ
ไฟไฟ
เฮ้ยไม่มีของเลยเฮ้ย มึงกล้าจะวิ่งแข่งกับกูเหรอ น้ำสองกระป๋องเลยนะเว้ย เขี่ยวิ่งอย่างเร็วเลย
แกมาตรงนี้ได้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างๆบ้านกลางทางลงอ่ะมีสายสิญจน์อยู่
หาของหาของหาของ มันปล่อยนะมันปล่อยนะ เคี้ยวผ้ายัน ไม่มีของเลยอ่ะ ไอ้ตรงนี้ก็มีนะ
เออเฮ้อมันแค้นมันแค้นมันแค้นผมมันแค้นผม
ตรงนี้ สายสิญจน์เห็นเปล่า
เห็นแล้ว เออเอาเอาเอ้ยเปิดเกาะเปิดเกาะ
เฮ้ยเขาเป็นว่ะเฮ้ย เหี้ยสายสิญจน์นี่แย่โอ้
เดี๋ยวฉันเอายาไปวางไว้ตรงกลางให้
เออเดี๋ยว เฮ้ย เจอขวดน้ำมนต์อยู่ไหนวะ ไหนผี
ตามเจนอีกคนนึงอยู่
มันโดนสตันนะ มันไปอีกฝั่งแล้ว
เออมันอยู่อีกฝั่งนึงอะ
อยู่บ้านกลางลงไปศาลามั้ง
ลงศาลาเหรอ
เออ ไม่เจอของเลย
ตอนเนี้ยไม่เจอผีเลย
เฮ้ยของก่อนดิเฮ้ย
เปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วอยู่บ้านกลาง
แต่เย็นสิยังไม่เจอไม้กับเขาเลย
ตกไปอีกงื้อ ตกไปสามรอบเออเพื่อนปิดประตูเฉย
อยาก อยากเจอรูปประคำอ่ะเฮ้ย
เอาว่ามีคนดักตบว่ะ
ฉันขอสร้าง damage หน่อย ขอสร้าง damage หน่อย
เออ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้สร้าง damage เลย ตึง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 